ขอกระแสอหย่าง
กระเสียคนดัง
ยักษ์ละจะแจก
แจกผู้ละพัน
กว่า ผู้อื่นนี่มากกว่ากระแสแต่ว่าลูกนี่มาเบิกเงิน
ต่อแถวแล้วกับว่าแจก
อยากคุณพันธ์มานาหลานไส้วะ
โอ้ยนอนสู
ยาได้สีจอย
ตอนนี้อะตอนนี้ย่าจ่อยแล้ว
เอ้าสวัสดีครับโอ้
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังมือนี้ว่าขอเดี๋ยวไปขอมืออื่น
มาแล้วมาแล้วเอา เออเลขามาแล้วตัวนี้
ตอนนี้ย่าจ่อยแล้ว
มาถึง
เพิ่งมาถึง
มินิมาขอเงินขอตัว
ครับผม
แม่นมือนี้ว่าขอมือขอเรานี่หรอวะ
มันเป็นคือกันเลย
บรรยากาศนะคะ
อ้าเบิ่งพี่น้องมา
ขอยา
ของย่าสุภาพ
หลายบ่
มันขอแม่ไปแล้วนอนน้ำยาอีกไปนอนน้ำบุรีบุรีอีกไม่ได้มือแล้วเมื่อวะ
นะคะ เอาป๊าดสุด
ผู้ใดมาเนี่ยนี่
มันเป็นลูก
ผู้ใดมาเนี่ยลูกๆโอ้เอาเอาเอา
มาเบิด
มา
ป๊าด
เออมาเบิด
โลโก้เลเก้กับมา
มีแต่โลโก้มีเลเก้นี่นี่โลโก้
จอโศกจอเสกกับมา
โอ้ยตอนเด็ก
นั่นสลิงสลังกับมา
ป๊าดอยากก็จำได้แท้
โอ้ความจำดีอยู่ตัวนี้
เออ
โอ้ยเห็นว่าแม่นบ่เห็นว่ากับบ่แม่นผู้เฒ่ากับลูกกับหลาน
จำได้อยู่เด้
เออ
เนาะเห็นว่าก็ได้ เห็นว่าก็เป็นผู้เฒ่าให้โซ่อยู่
เอาอีกมือหนึ่ง้
เอ ย
ได้ค่ะ
จักอยู่ได้ล่ะ
เออ
บ่แม่นกะโหลกกะลาดิ
เออ
เห็นว่าก็ได้
เออว่า
เออคน
อันนั้นก็แอดหมอกแอดมินติ
เอาหันได้เอา
เออนั่นนะ
ได้ได้ติดตามอยู่แอดหมอกแอดมิน
ติดตาม ติดตามบอก
ติดตามอยู่
โอ้ยดีใจหลายค่ะ
ติดตามทุกช่องอะละช่องคลอดเมื่อนั้น
ครับ
อันนั้นก็แม่นหยังขนาดอันนั้นก็
นั่น
อันนั้นก็แม่นหยังก่อนนางเอกมาใหม่
นางเอก นางเอกซอย
เออ
ซื้อมาหยังก่อนเหรอ
ซอยสุดาฟ้าประธานพร
ซอยสุดาป้าประภาพร
ฟังซื้อฟังซื้อเป็นเอามวนบ่
ไม้
ฮะ
ซอยกิชนาน
แน่นอน
บ่แม่นซอยสุดาฟ้าเพิ่งไปจังซั่น
ซอยสุดานั่นแหละ
โอ้
มาเบิดมาเบิดพี่น้อง
เออนางก็นางก็ใครอยู่เด้ล่ะ
นั่น
บรรยากาศ
หน้าตานางก็ใช้ได้อยู่
เออ เห็นไหม
อ่า
ย่าว่านางก็ใครเลย
หุ่นหุ่น หุ่นหน่วยก้านางก็สวยอยู่นะ
ใครแบบไหน
ใครแบบว่าหุ่นหน้าตาหน่วยก้านางก็ได้อยู่
บ่เป็นใครตัว
เออใครอยู่
ใครขึ้นแบบว่า
ว่ามันไข่
เนี่ยใครคือนี่
เสียงเสียง
ไข่
โอ้ดิ
เสียงนางก็ใช้ได้อยู่ย่า
เออเห็นไหม
นะ
ย่า
อื
เออ
ม
ตั้งใจเอาได้อยู่
หมายถึงผู้นี้บ่เสียงใส
อืม
อันนี้อันนี้มันหมายถึงยังไงก่อน
ไปทางเขา
เออ เขาเอิ้นว่าอหย่างก่อน
อ่า
อันขี้เห็นไหมเขาเอิ้น
มือขี้ป่ะครับมือขี้
อ่าเขาเรียกว่า อ่าแม่น้ำสามสายอยู่แต่
โอ้แม่น้ำแปดสายพุ่น
เหลือสามมันเหลือสามจังไร
เอาเหลือสามติ
เอา
เหลือสาม
มันย้อนหยัง
ย้อนว่าก็คือแบบว่ากับไข้ขึ้นไข้ขึ้น
เริ่มตรงขี้แล้ว
เออ
ไข้ขึ้นแล้วไข้ขึ้นแล้ว
บ่
เอา
เริ่มตรงขี้ตะเลียไหล
เพราะว่าอั่นเพราะว่าอัน
เอามาแล้ว
เอาธรรมดา
มาแล้วเอานี่ดิเอา
เอา ทำไมถึงมาในชุด
อ่ามาแล้ว มาแล้ว นี่ดิ
นอนหัวกระ
ทำไม
สวัสดีค่ะ
ตื่น
ถึงมา
สวัสดีค่ะมามานี่มานี่
ทำไมถึงถึงมาในชุดนี้อ่ะ
นี่
ไปรับที่โรงเรียนเลย
เบิ้งเออนอนเขาตื่น
บอก
นอนหัวกระตื่น
เดี๋ยว
โอ้ยตายแล้ว
ฮะ
โอ้
นอนหนังกระตือนขนาด
ซื่นหรือยัง
เอาเข้ามายังก่อนมือนี่
เห็นไหมเนี่ย
โอ้
เขามาเยอะแยะเนี่ยหนูเห็นไหมเนี่ยเขามาอะไรเขามาทำอะไร
บ่รู้เรื่องเลยรู้เรื่องเป็นบ้านนอน
ท่านซืนท่านซืน
ไม่เห็นหุ่งเลยตอนนี้เนี่ย
งงอยู่
เอาเข้ามายังก่อนมื้อนี้มาหลายเลย
เขาเอิ้นว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ
อืม
พุ่นน่ะ
อันแม่น้ำแปดสาย
มาเบิด
อืม
คันคันภาษาแต่เก่าภาษาภาษาแต่เก่าคันสมมุติว่าอ่าเขาเจ้าไถนาจั่งซี้
เออบ่ทันแล้วเออเรากำลังทันได้แล้วกับสุปิยาเสียงใส อืม
อืม
คันควายไถนาเขาเจ้าสิเอิ้นว่าฮอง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 จั่งซี้แหม
โอ้
ยักษ์เมาจั่งซี้แหมยักษ์เมายักษ์เมาทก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 ไป
เออ เอา เด็กน้อยทุกมื้อนี้บ่ฮู้จักดอก
ทกให้มันเข้าฮองอะนะ
ยักเมาอะ
รู้จักบ่เด็กน้อยหมู่นี้บ่รู้หีเต่าหีแลนดอก
โอ้ล่องล่องล่องไว้จังซี่น่ะห้อง
เออฮ
หอยเต่า
ห้อง
องฮองฮอง
หอยแลนมาจังซี่
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเช็คดูว่าเต่ากับแรนมันต่างกันยังไง
มันหนูกับแปรได้เนาะยาเนาะมันบ่
เออ
อันนี้มาเบิดไปนี่
เอา เบิดแล้วนี่แหละมา
บ่อันนี้มา
มาแค่นิดนิด
เออประมาณ สมมุติว่ามีร้อยครัวเรือนก็สิมาว่างประมาณ12ครัวเรือนครับ
ส่วนหน่อยได้ครับเป็น
ครับ
อันนี้มันอีหยังเกิดขึ้นนี่จะพากันมา
ก็ยังว่ามามาสะใภ้นะ
เกิดอันใดขึ้น มาสะไพ
คุณแม่ภาวาเด้
มาสะไพ
มาสะใภ้คุณแม่
สะไพสะไพอีหยังล่ะสะไพกินซุปบะเขือนี่บ่
ครับ บ่ได้เกิดเดือดร้อนดอกบ่ได้เกิดเดือดร้อน พอดีพอดีสิมาหาคุณแม่นี่ล่ะ
ว่า
พาลูกพาต่อมา
อ๋อ
มื้อนี้พอดีก่อนสิเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลิน
บ่เอาสิเปิดยามใดบ้านเพิ่นคือเปิดเบิดแล้ว
ครับ บ้านใดครับ
คณะนั้นคณะนี้คือจั่งเปิดไปเบิดแล้ว
มันก็เปิดไปสองวง
บ่ทันได้เบิดดอก
นี่
เห็นว่าแต่แต่สาวน้อยก็
หมอลำมีเป็นร้อย
มื้อใดก็
สาวน้อยก็มื้ออื่นมื้อเจ้าก็ไปตัวไปโซ่ไปแซวไปม่วนไป
ก็นั่นแล้วเนาะ นั่น
อันยกย่อปอปั้นกันนั่นตัว
ไปแท้แน่นอน
ห้วยห้วยมืออื่นมืออื่นเขา
เตรียมเงินไว้เลย
เออ
สิบ่ได้ใส่แว่นตากันแสงบ่อื่น
อืม
เพราะว่าเสียบตามากเลยนะ
นะโอ้นะ
เวทีงามแฮง
เพราะว่า
แสบสวยแบบแสบตาเลย
ไฟไฟแสงสีมันไฟแสงสีอลังการมาก
ได้ยิน
ใช่ใช่ก็เราต้องหา
นะคะ แต่ว่า
ได้ยินแต่เขาว่าอาลังอาลังนั่นล่ะ
แว่นเนาะ
ยินแต่ว่า
เราต้องใส่แว่นกันแสงเด้อ
ก็ไปส้มไปซื่นกันตัว
ไปไปแท้
ครับ
เออ
แน่นอนเตรียมเงินไว้โลดยังวะ
ไปแค่นั้น
เออ สมมุติว่า
ครับ
หลานอยู่จะคนนี่เตรียมเลย
อ่า
โอ
ฝนบ่ตกดอกเพราะว่าบอกไปแล้วบอกไปแล้วเลี้ยงหูหมูสามหู
้ ไอ้ตกแต่มื้อนี้ล่ะตกมื้อนี้ก็แล้วแล้ว
มื้อนี้บ่ให้ตกมื้อนี้ก็บ่ให้ตกมื้ออื่นบ่ให้ตกมื้อฮื้อบ่ให้ตก
บ่ เซาตกแล้วเด้
ภายในสามมื้อนี่บ่ให้ตกเพราะว่า
เอามาทันเลย
คันตกมื้อนี้มันสิอัน
จื้น
มันจืนมันจืนน้ำมันสิโหง
มันจะจืนครับ
มันที่ตกไปแล้ว
มันจะจืดนะคะทุกคน
มันรินหน่อยๆหนึง
อ๋อ
อันพระพิรุณเพิ่นโปรยซื่อๆ
อืม
โปรยให้
มันสิอันไปโพดมืออื่นมันสิอันไปอีก
เออเพิ่นโปรยให้ซุ่มให้เย็นซื่อๆมันสิอั้นคันบ่โปรยเพิ่นก็ต้องให้ตกประมาณพอประมาณนี้ล่ะ
ครับ เออ ครับ
แล้วมื้ออื่นก็ฟ้าแจ้งแดดแจ่มๆตัวมื้ออื่น
โอ้
มื้อฮื้อก็สิแบบว่าเราเล่นแล้วแสดงแล้วคันสมมุติว่า เอาให้ตกซะให้ให้รินน้อยๆน้อยๆพอเย็นๆนั่น
โอ้ ได้อยนบ่ส่ำนั้น
เออบ่บ่ให้ตกให้โหงเด้
โอ
ให้รินให้ซุ่มซื่อๆแต่ว่ามื้อฮื้อนี่ก็เป็นมื้อเก็บเวทีคันคันบ่ซั้นก็แต่ว่าเพิ่นก็อันนั้นไว้อยู่เดะล่ะลุงโจเพิ่นว่าวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าพะนะ
้ โอ้เพื่อไว้บ่
สองมื้อเออเผื่อ
เผื่อเผื่ออ๋อเผื่อ
แต่ว่าคันมื้ออื่นคันมื้ออื่นนี่ก็เต็มคันคันมื้ออื่นเต็มที่ก็คือเต็มที่ไปเลยจั่งซี้นะ
ส่ำกันกับเพชรลำเพลินเนาะ ครับ
อันนี้สมมุติว่ายี่สิบสี่ยี่สิบห้า ก็ยี่สิบหกบัดนี้ยี่สิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดก็มีสองงานก็สอออกออกเออ้ไปแถวอุดร
ออกงานบ่โอ แสดงว่าลำแล้วออกงานเลยตั่ว
ไปไปแถวอุดรสองมื้อยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าก็เดินทางลงกรุงเทพพะนะ
ครับ เอา โอ้
เออ
จวดคักเงิน
ลงกรุงเทพก็จักสิจั่งใดดอก
สิได้อยู่ได้เซาบ่ล่ะคุณแม่ข้อยบัดนี้
เออก็มีเวลาเซาอยู่หั้นล่ะ
ลูก
ยามเซายามพักก็พักไปล่ะบ่เป็นหยัง
ลูกจั่งใดสิได้พ้อหน้าน้อบัดนี้
เอ้าก็มีโอกาสอยู่หั้นล่ะอืมบ่เป็นหยัง
ติ เอาจั่งซี้มื้อนี้นี่
ว่า
ว่างหั้นล่ะก็เลยเว้าว่า ว่าลูกเต้ามาหา พาลูกพาเต้ามาหานี่ล่ะกำลังซ้อมกันอยู่ก็เลยว่า ก่อนสิเปิดฤดูกาล
ที่ดับโทรศัพท์อยู่ตรงตรงเกียร์รถแก้วรีถอะ
พอด มีโปรเจกต์หนึ่ง
เกียร์รถแม่วางไว้ตรงนั้น
เออ
กับกับพาลูกพาเต้าเฮ็ดนี่ล่ะก็คือโปรเจกต์เรื่องเพลง
เออ
เรื่องเพลงเรื่องงานโชว์
บ่
โชว์ปีนี้ก็เลยว่าสิเอาพ่อกับแม่ก็ขออนุญาตยกพ่อกับแม่ขึ้นสู่เหนือหัว
อืม
ก็เลยว่ามาหา
สิสิเอาข่อยไปไว้แถวพุ่น สิเอาข่อยไปไว้เทิงไฟเทิงจอพุ่นติ
ว่ามันเสียวยากขึ้นซึ่งสลิงมัน
โอ้ยบ่แม่นคือความหมายนี่ว่า คือในผลงานเพลง ที่จะเฮ็ดในฤดูกาลนี้เป็นเพลงอ่าเป็นเพลงโชว์ใหญ่
อ๋อ
เพลงโชว์เปิดนี่ จะเอาเชิดเทิดทูนใช้คำว่าเอา
โอ้ มีชุดว่ายน้ำบ่
ชุดว่ายน้ำก็ต้องไปพุ่นแล้วพัทยอกพัทยาพุ่นแหล้วครับ
เอ้าคันโชว์ก็
อัน
ก็เลย
ต้องมีเพลง
รูปรูปสิเอาคืนนี้เอารูปนั่นบ่สิเฮ็ดสิเฮ็ดให้ไหม
รูปใด
อืม
ไอ้รูปอยู่หั่นล่ะรูปเฮ็ดเป็นติดอยู่หั่นล่ะ
อืม
ที่อยู่ข้างฝานั่นติ
แม่นเอารูปนั้นเอาขึ้น
ครับ
LED
อันใดมันสวยก็เฮ็ดเอาตั่ว
เออ
อย่าไปเอา
แล้วไปบัดนี้
แล้วแล้ว
ก็เลยมาขอพรจากแม่สิมาพาลูกพาเต้านี่ มาขอพรจากคุณแม่นี่ล่ะขอพรจากอ่าถือว่าเป็นคุณพ่อสงกรานต์นี่ล่ะคุณพ่อสงกรานต์ก็อยู่นำเฮานี่ล่ะก็อยู่นำคุณแม่คือเก่า
โอ้ยพ่อ พ่อใหญ่สงกรานต์พ่อใหญ่สงกรานต์มื้อมื้อวานนี่เพิ่นนุ่มโจฝนตกตกพะนะอันรูปอีพ่ออยู่ไสผมก็สิเอามาอันอันนี้พะนะอันนี้เลาเลยมาเอาไปนี่นะ
อืม
รูปเลาอยู่
เอากับรูปใดก็ได้คือเก่านั่นล่ะรูป
รูปเลา
บ่รูป
พ่อพ่อบ่อึดดอก
มีอยู่
รูปรูปที่อยู่เก้าอี้น่ะ
เยอะแยะบ่ยากดอกพ่อก็อยู่ได้
รูปรูปนั่งอยู่เก้าอี้ว่างั้น
ไสรูปนั่งอยู่เก้าอี้
เออสิมาขอพร
รูปนั่งอยู่เก้าอี้ มาปกติมันสิ
โอ้อัน
ได้ล่ะ
นั่งอยู่เก้าอี้แม่น
เออนั่นนั่นล่ะเพิ่นเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอาไปแล้วแต่มื้อวานนี่
อ่า
ครับ
โอเค
เดี๋ยวเด้อสิหารูป
ถ้าพ่อบ่เห็นนั่งอยู่เก้าอี้แล้วแม่สุเทียมาสิเห็น
ได้ล่ะ
เอามา
มา
หั่น
เอาไปแต่มื้อวาน
ขออนุญาตบาดคำเดี๋ยวจะเปิดเปิดพระอบเนาะ
โอ้เปิดพระโอบเพคะ
เดี๋ยวห่วยเบิ่ง บาดเปิดม่านทำการแสดงปานหมอลำ
ว้าวเปิดผ้าม่านกั้งพี่น้องค่ะ
เปิดม่านทำการแสดง
ห้องลับค่ะห้องลับ
ว้า
เซฟอยู่ไสเนาะเซฟ
ว
ใส่
อันใดของรถเมล์ก่อน
ถึงกับวาร์ปเลยนะคะ
โอ้นี่เด้เลาเอา
เปิดห้องให้เบิ่งพี่น้องค่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะคะ
รูปถ่าย
ไม่ทำอะไรเนาะ
เดี๋ยวพาเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในค่ะพี่น้อง
เราตามไปดู